บทที่ 2 ข้อที่ 1 แสดงการบวกค่าเลข 2 จำนวน โดยกำหนดให้ตัวแปรเป็น a กับ b และแสดงผลบวก ขั้นตอนแรก คลิกที่ไฟล์ เลือก New เลือก Source File พิมพ์โค้ดแสดงการบวกค่าเลข 2 จำนวน โดยจะกำหนดชนิดข้อมูลเป็น integer นะคะ กำหนดให้ตัวแปรเป็น a b และ sum เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วให้คลิกที่ไฟล์ เลือก Save As เปลี่ยนชื่อและนามสกุล เปลี่ยนนามสกุลเป็น C Source File จากนั้นคลิกที่ Execute เลือก Compile ถ้าเราพิมพ์โค้ดถูกแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะคะ ไปคลิกที่ Execute อีกครั้งหนึ่ง เลือก Run พิมพ์ตัวเลขที่ต้องการจะบวกกันลงไปนะคะ <coughs> ผลบวกที่ได้ก็จะแสดงอยู่ในช่อง Sum นะคะ